ขนาดนี้นะครับผมเรากำลังจะทำน้ำแข็งใสครับ ไม่ใช่ เรากำลังจะทำทำอะไรครับพี่เอกครับ
Ice Bucket Challenge ครับเพราะว่าโดนท้ามานะครับ
ครับผม ครับผม
ยังไงครับยังไงครับ
ก็เดี๋ยวเรามีวันนี้เรามีแฟนคลับนะครับ มาอยู่เต็มเลยนะครับ
ครับผม
เอาแล้วหายไปไหนคนนึงอ่ะ
ผมก็มาเอาน้ำ
อันนี้มันสิบมันเกินสิบห้าวิแน่ๆ มันไม่ทันแน่นอน
เดี๋ยวไปตัด
ก็มาเอาน้ำแข็งด้วยครับ
เออ
อ้าว
อันนี้เป็นคลิปเต็มลง YouTube ได้
ลง YouTube นี้ไปแก้วเหลืองเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยแล้วน้ำแข็งนี่ไม่เผื่อโดนท้ามานะครับสำหรับ Ice Bucket Challenge ครับ รับคำท้านะ เฮ้ย มีพ็อปด้วย โอเค ลุยเลยแล้วกันนะ
ฮะ
ครับ
ครับพร้อมครับ
สิบห้าวิครับ
เฮ้ย เพิ่งเพิ่งเดี๋ยวเอาขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวกางเกงเปียกเดี๋ยวกางเกงเปียก
สิบห้าวิแล้วสิบห้าวิ
หนึ่งสองสามเราขอท้า
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย เดี๋ยวมันน่าไปเปล่าวะ เราขอท้า
เรา เราขอท้า
กระบวนการนินจาเต่า เราขอท้า
ท้าต่อนะครับ
ครับ
เราขอท้าวงวัชราวลีเป็นรายแรก
อ่ะ
รายที่สองแหนมรณเดช
และ ใช่แล้ว
สาม
สาม
นางสาวไทยสองห้าห้าห้าโบลิ่งปริศนา
ครับ และ
พอแล้วละ
หมดแล้ว
หมดแล้วครับสามคนนะฮะ
ครับผม มันแนบเนื้อเราไปหรือเปล่าครับ
พี่ปั๊มนี่อย่าคนเดียวนะโอ้ยพี่ปั๊มนี่ไม่ได้นะครับต้องอีกสองท่านด้วยนะครับ
ทำไมครับ